สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Arika Style นะคะ ก็กลับมาพบกับกี้อีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ ก็สบายดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่แบบเข้ามาพูดคุยกันคิดถึงกันคอมเมนต์กันนะคะ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านก็ถามแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่แบบทำ YouTube ใหม่เลย ไม่ทำวิดีโอใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็กี้เคยไลฟ์ไปแล้วเนาะแบบ เมื่อปีที่แล้วค่ะ กี้เคยไลฟ์ไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างคือว่ากี้น่ะลดน้ำหนักเมื่อปีที่แล้ว แล้วแบบน้ำหนักลดลงไปแบบเยอะมาก10โลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ เกิดอาการผมร่วงแบบเกิดอาการแบบผมร่วงแบบจิตตกมากแบบผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอได้มาปรึกษาดูดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบเฮ้ยเราอ่ะกินโปรตีนไม่ถึง เรากินโปรตีนไม่ถึงร่างกายมันก็เลยแบบดึงจากตัวเราอ่ะมาใช้ทำให้แบบตรงผมอะไรเงี้ยผมร่วงอะไรอย่างเงี้ย คือแบบนอยไปมาก ก็เลยแบบต้องตัดสินใจว่าเราจะต้อง กลับมาทานอาหารเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย แล้วในระยะเวลานี้มันก็ผ่านมาสัก7เดือนแล้ว น้ำหนักกี้ก็ขึ้นมาแบบเป็น10โลเหมือนกันหรอปะมันค่อยๆเพิ่มมานะ กลับมาทานอาหารแบบเดิมมันไม่ได้แบบโยโย่ครั้งเดียวนะเข้าใจปะแต่มันก็แบบ ขึ้นมาเนี่ย10โล แล้วแบบมันทำให้กี้อ้วนเวลากี้ออกกล้องคือมันอ้วน แล้วแบบกี้ก็ไม่มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็ทำให้กี้แบบนอยไปอยู่พักนึงเลยก็เลยมัวแต่แบบว่าแค่ขายของถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยพอ เพราะว่าแบบถ่ายมุมสูงได้เข้าใจปะแบบเก็บเหนียงอะไรเงี้ย เหมือนตอนนี้คือแบบก็เก็บเหนียงอะไรอย่างเงี้ย ก็มันทำให้เราแบบหมดความแบบมั่นใจในตัวเองไปเนาะ แล้วคราวนี้วันนี่ค่ะเมื่อไม่นานนะคะช่วงนี้แหละ ช่วงนี้เลยอ่ะกี้ได้คุยกับคุณพ่อแล้วแบบ ได้ปรึกษากันเนาะ เพราะว่าตอนนี้แม่กี้เป็นเมืองไทย แล้วคราวนี้ก็อยู่กับคุณพ่อที่เยอรมัน แล้วก็ เขาก็ถามว่าทำไมกี้อ่ะไม่ลงคลิปเลย ไม่ทำคลิป YouTube บ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปอย่างเดียวลงแต่ในเพจ ใน YouTube ไม่ค่อยมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย กี้ก็บอกเขาไปเรื่องอ้วน เขาก็บอกว่าก็ทำไปเลย เป็นตัวเองจริงใจไปเลยเหมือนที่หนูเคยทำอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมื่อก่อนใช่ไหม เมื่อก่อนที่เพื่อนๆรู้จักกี้คือแบบกี้มาโชว์หน้าสดหน้าเป็นสิวหน้าติดสารสเตียรอยด์จำได้ไหมเอ่ยนะฮะ ก็อันนั้นแหละ ก็กลายเป็น หนักกว่าความอ้วนอะนึกออกปะที่กี้แบบโชว์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบคุณพ่อก็เลยบอกว่ากลับมาทำเถอะ นะ กี้ก็เลยตัดสินใจนะคะ นี่ก็เพิ่งอาบน้ำเสร็จเพิ่งทาครีมเสร็จร้อนๆเลยเมื่อกี้เลยนะคะ ก็ตั้งกล้องโอ้ที่ไฟจ้ามากแบบ ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ไม่ได้คุยหน้ากล้องมานานมากเหมือนกันเนาะ ก็ จะกลับมาทำ YouTube เนาะ จะได้มีอะไรอัปเดตกันอะไรอ้วนก็อ้วนไม่เป็นไรนะคะ ก็โอเค เผื่อแบบว่าคุณพ่อบอกว่าถ้าเกิดในอนาคตเราผอมอ่ะ เขาจะได้เห็นการพัฒนาของเราต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ตัดสินใจมากลับมาทำ YouTube นะคะ นี่ก็คือเป็น เหตุผลที่กลับมาทำ YouTube ด้วย แล้วก็ นอกจากคุณพ่อแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ยังแบบพิมพ์มาพี่กี้ไม่ลงวิดีโอตัวเองเลยไปไหนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจมากๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็มัวแต่ขายของอยู่แต่ที่เพจเนาะขายชุดรักษาหลุมสิวในเพจ แล้วก็ในไลน์อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในแบบ2ที่อย่างเงี้ยขายของอย่างเดียวเลยตอบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยอย่างเดียวเลย และในคลิปนี้นะคะกี้มาพูดคุยมาตอบคำถามนะคะ เกี่ยวกับว่าการรักษาหลุมสิวด้วยเข็มในปี 2023 ปังอยู่ไหมนะคะ เอ๊ะเรามาดูกันนะคะว่ามันจะปังหรือว่ามันจะพังนะคะ คำถามพวกนี้นะคะก็มาจากพี่ๆน้องๆนะคะ ตอนนี้นะกำลังเป็นที่นิยมเนาะในแอปTikTok เนาะก็จะมีหลายคนออกมาพูดนู่นพูดนี่อะไรกันอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบ หลายๆคนก็บอกว่าเห็นทางคลินิกต่างๆ ลงโปรโมทลงรีวิวแบบโอ๊ยโฆษณาชวนเชื่ออะไรเงี้ยอย่างมากมายเลยให้ทำการยิงนู่นยิงนี่ยิงนั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากมาถามกี้ว่ากี้เนี่ยผู้ศรัทธาอันนี้พูดเลยว่าเป็นผู้ศรัทธาในเข็มนะคะ ว่าเข็มเป็นยังไงบ้างปังหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ตอนนี้นะคะชุดรักษาหลุมสิวของกี้นะคะ ขายมาเข้าสู่ปีที่ 7 แล้วนะคะ ปังมาก อันนี้พูดเลยว่าปังมากนะคะ เพราะว่าของแท้ส่งออกทั่วโลกนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปดูกันที่เพจ Arika Style นะคะ ก็จะเห็นแบบเป็นบ้านหลักของเรานะคะ ก็จะมีการอัปเดตอะไรสิ่งใดก่อนใครเลยนะคะ ก็จะอยู่ในเพจ The Arika Style นะคะ ที่ตามไปดูกันได้นะคะ ก็ หลายคนก็พลาดเนาะแบบทั้งพลาดด้วยทั้งสงสัยด้วยแล้วก็ลังเลด้วยว่าจะทำยังไงดีกับหลุมสิวเนาะแบบจะไปยิงตามที่เขาโปรโมทไหมหรือว่าเข็มแบบพิกกี้ต่อหรือว่าจะอยากจะรักษาด้วยเข็มแบบพิกกี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคลิปนี้มีคำตอบค่ะ อันนี้ขอตอบในฐานะที่เป็น คนใช้คนรักษามาก่อนแล้วก็เป็นคนขายนะคะ ก็อย่างที่บอกแหละตอนนี้ว่าในกระแสโลกออนไลน์ต่างๆเนาะเขาก็โปรโมทกันใหญ่อีกแล้วแหละธรรมดาเนาะว่าแบบโปรโมทอะไรเงี้ยอย่างที่เลเซอร์เนาะ ไม่พูดชื่อถึงไหมเอา เลเซอร์ปิกาจูนะคะเลเซอร์ปิกาจูเนี่ยนะคะก็จะเป็นจริงๆแล้วมันเป็นเลเซอร์สำหรับการสัก มันเป็นตัวเลเซอร์ที่ยิงสำหรับการลบรอยสักจริงๆแล้วมันเป็นมาจากอันนั้นเนาะแล้วคราวนี้ก็ ต่างๆนานาผ่านพ้นไปก็การโฆษณาเนาะเขาก็เอามาโฆษณากันแบบโน่นนี่นั่นลดฝ้ารักษาหลุมสิวต่อไปอะไรอย่างนี้แล้วก็ราคาก็เป็นหมื่นนะคะก็ตามนั้นนะคะที่เขาจัดการกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามกี้เลยนะแบบว่าการรักษาหลุมสิวด้วยเข็มเนี่ยยังปังอยู่ไหมกี้พูดเลยว่าปังนะคะเพราะว่าอะไรมันถึงปังล่ะพี่นะคะก็คือว่าหลุมสิวที่เรารักษาคือการรักษาโดยตรงนะคะหลุมสิวมันคือผังผืด ใช้น้องเข็มในการตัดผังผืดในการสร้างผิวใหม่ ให้ผิวเรามันบาดเจ็บเกิดการสร้างคอลลาเจนเอลาสตินนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวนั้นค่อยๆฟื้นฟูเกิดขึ้น ค่อยๆเนียนขึ้น ค่อยๆดีขึ้น ค่อยๆตื้นขึ้นนะคะ ย้ำเหมือนเดิม หลุมสิวอย่าใช้คำว่าหาย หลุมสิวไม่ใช่โรค ใช้คำว่าหายไม่ได้ ร้านไหนบอกว่าหายหายหายถาวร เตรียมตัวเลย เตรียมตัวเลยกี้รับประกันว่าไม่ใช้คำว่าหาย ใช้คำว่าหายไม่ได้ แต่แบบว่าเอาเนียนขึ้นหน้าเนียนขึ้นหน้าดีขึ้นอย่างเงี้ย เราคุยกันได้ เราคุยกันแบบว่าในโลกของความเป็นจริง เข้าใจปะมันเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าร้านไหนแบบว่าโอ้โฆษณาเกินจริงเนี่ยก็ ฟังหูไว้หู เอา ใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจด้วย แล้วตอนนี้นะกี้บอกเลยนะแบบกี้รู้สึกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าตัวกี้เป็นคนที่รณรงค์และเป็นคนที่แบบโหรณรงค์เลยนะใช้คำว่ารณรงค์แล้วก็ เชื่อถือ ในเข็มมากๆ แล้วก็จนแบบว่ารู้เรื่องเลเซอร์ เพราะว่านี่เปิดร้านมาแบบ7 ปีแล้วเข้าใจปะแล้วแบบมีแบบลูกค้าอย่างเงี้ยที่เขาแบบเคยไปรักษามาด้วยเลเซอร์เนี่ยก็มาเล่าให้ฟังเราได้ข้อมูลมาเยอะมากนะแม้ถึงว่าคุณหมอเอง อย่างคุณหมอที่ต่างประเทศเองก็ไม่ได้ให้แนะนำให้การรักษาหลุมสิวด้วยการยิงเลเซอร์นึกออกปะ แต่เมืองไทยอาจจะแบบว่าอาจจะการยิงเป็นการหรูหราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าการตลาดต่างๆนานาอันนี้คือ แล้วแต่ท่านโอเคปะแต่ว่ากี้เห็นมาอยู่ตอนนี้แบบ คุณหมอที่เมืองไทยบางท่านก็เริ่มมาพูดแล้วว่าเลเซอร์เอาไว้เป็นสิ่งสุดท้ายกี้รู้สึกแบบดีใจมากอะแล้วสิ่งที่กี้คิดมาตลอดอะ7 ปีเลยนะแล้วแบบมันกลายเป็นว่าคุณหมอเมืองไทยก็เห็นเหมือนกันว่าการใช้เลเซอร์ควรเป็นสิ่งสุดท้ายเพราะว่าอะไรผลเสียของการยิงเลเซอร์มันมีเยอะมากที่กี้เจอลูกค้าบางคนอะ ได้ของแถมเลยนะแบบหน้าแดงหน้าแพ้ง่ายหน้าเป็นฝ้าหน้าไวต่อแสงเข้าใจป่ะเพราะว่ามันใช้ความร้อนในการยิงถ้าเกิดว่าใครมีหลุมสิวแบบ Boxcar Ice pick scar หรือแบบเป็นหลุมสิวเยอะๆลึกๆอะไรอย่างเงี้ยเลเซอร์มันไม่ใช่ทางออก เลเซอร์ไม่ใช่ทางออกที่แบบมาอันดับหนึ่งเก็บเลเซอร์ไว้สุดท้ายไปเลยเนอะปะยังไงอะเข็มก็คือ the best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  เลยเพราะว่าทั้งดาราฮอลลีวูดหรือแบบว่าเอาง่ายๆลูกค้ากี้เลยก็ได้อะบางคนเป็นหมอพยาบาลเป็นทนายเป็นคุณครู เป็นด็อกเตอร์คนที่เขามีความรู้เขาศึกษามาแล้วแล้วแบบตัวเราก็ศึกษามาแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบ กี้รู้สึกประทับใจมากที่แบบคนเห็นคุณค่าคนรู้ว่าการรักษาแบบนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วแบบกี้รู้สึกแบบประทับใจมากแล้วแบบเพราะความจริงความจริงใจความต่างๆความเป็น The Arika Style หรือแบบด้วยที่สำคัญสินค้าเองอะค่ะ ด้วยสำคัญที่สินค้าเองค่ะ เขามีคุณภาพอยู่แล้วนะมันทำให้กี้อยู่ได้มาถึงแบบเนี่ย7 ปีกับการขายชุดรักษาหลุมสิวแล้วก็รีวิวมาแต่แบบปังๆทั้งนั้นนะเนาะทั้งลูกค้าต่างประเทศลูกค้าไทยญี่ปุ่นเกาหลี อเมริกายุโรปไปหมดแล้วนะคะ อเมริกาแคนาดา แล้วก็แบบลูกค้าแบบเยอะมากแล้วกี้ประทับใจมากเพราะว่ามันทำให้ผิวของเขาอะเนียนขึ้นจริงเว้ยเข็ม เพราะว่าเรารักษาแบบตรงจุดทั้งเป็นผังผืดแก้ผังผืดมันไม่ใช่แค่ช่วยแค่หลุมสิวนะ ใครที่มีรอยดำรอยแดงก็ช่วยเนอะปะทำให้รอยดำรอยแดงอะพวก pigment ต่างๆหายไวมาก อันนี้ก็เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆ แล้วก็ บางคนอะมีผิวที่ไม่แข็งแรง หน้าแดงแบบน้องไปเลเซอร์มาเลยหน้าแดงหลายปีก็ยังไม่หายพอมาใช้ชุดรักษาของกี้ใช่ไหมมันก็ทำให้ผิวแข็งแรงขึ้น ในบางคนนะยังมันก็ยังมีบางคนแบบแบบยังห่วงเรื่องอันตรายยังมีความชุดความคิดแบบเก่าๆว่ามันจะอันตรายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแน่นอนแหละหนึ่งถ้าเกิดว่าเธอไปซื้อแบบว่าร้านแบบของปลอม ร้านของจีนของราคาถูกจากเว็บไซต์ที่ไม่มีใครดูแลเธอมาซื้อทิ่มหน้าเองอ่ะอันนี้ก็พูดเลยว่ามันอันตรายมันก็เสี่ยงเนอะปะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น ถ้าอยู่ใช้ของแท้และยิ่งถ้าคุณนะคะรักษากับกี้กี้ก็ดูแลตลอดการรักษา กี้เคยบอกแล้วแล้วมันก็มีอยู่เคสจริงๆบอกว่า หน้าไม่แข็งแรง หน้าแพ้ง่าย หน้าเป็นสิว แต่ว่ามีตังค์ซื้อกี้ก็ไม่ขายให้นะคะไม่ได้ว่าหยิ่งหรืออะไร แต่ว่าคือหน้าไม่พร้อมจะใช้เราก็ไม่ได้ขายให้อยู่แล้วนึกออกปะเพราะว่าเราต้องรักษาแน่นอนแหละ ความปลอดภัยคือสิ่งอันดับหนึ่ง ที่กี้ให้ความใส่ใจมากๆ ความปลอดภัยต้องมาก่อน ดังนั้นเนี่ย เพราะสิ่งนี้มันทำให้กี้อยู่นานถึง 7 ปีตรงนี้ได้ กี้รู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็มีทั้งหลากหลายอาชีพหลากหลายสาขา คนที่มีความรู้เป็นคุณครูเป็นนู่นเป็นนี่อะไรอย่างเงี้ย มารักษาสุขกับเราอะไรเงี้ยรู้สึกประทับใจมากเลยนะคะ ในที่นี้เนาะก็สำหรับใครนะที่แบบว่าโอ้โหเคยไปรักษาหลุมสิวมาแล้ว ไปเลเซอร์มาไม่ได้ผล เปิดใจมารักษาหลุมสิวด้วยกันนะกี้บอกเลยว่าเปิดใจมารักษาหลุมสิวด้วยกัน หรือแม้ว่าใครที่เคยไปลองมาหลายวิธีแล้วหรืออาจจะลองใช้เข็มมาแล้ว อาจจะลองมาจากทำเองที่ผิดพลาดหรืออาจจะเป็นแบบว่าการใช้ร้านอื่นมาแล้วไม่ได้ผลต่างๆนานาลองมาคุยกันก่อน ลองมาคุยกัน ลองมาปรึกษากับกี้ดูก่อน แล้วก็ลองเปิดใจให้กี้ดูแลผิวดูนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยของแท้ส่งออกทั่วโลกนะคะ ก็กี้เป็นคนที่ดูแลลูกค้าเองกับมือเราคุยแชทกันพิมพ์อะไรกัน ส่วนใหญ่ 90% กี้ตอบเองอีก 10% เป็นทีมงาน อย่างเช่นแบบกี้ไม่ว่างหรือแบบกี้นอน เพราะว่าคนละเวลากันเลยอย่างเงี้ย ก็ ส่วนใหญ่แล้วกี้ดูแลลูกค้าเองทุกคนทุกปัญหา เราดูแลกันตลอดเนาะคนที่รักษาผิวด้วยกันก็จะรู้ว่ากี้ดูแลตลอดการรักษาเลย แล้วก็ดูแลดีด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากรักษาหลุมสิวนะคะ อยากมีคนดูแลนะคะ อยากใช้ของแท้ ไม่ว่าจะอยู่บนไหนบนโลกนี้สามารถสั่งได้นะคะ เพราะว่าเราสามารถส่งไปหาได้ยังไงก็ ให้กี้นะคะ ดูแลผิวนะคะ แล้วอยู่กันมา 7 ปีแล้วนะคะ ก็อยากจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนเลยนะคะ แบบ เป็นกำลังใจให้กี้มากๆกี้ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะกี้ก็จะกลับมากี้จะพยายามทำวิดีโอเดี๋ยวก็จะมีวิดีโอมาอีกค่ะเพราะว่ากี้ก็จดไว้แล้วแบบจดไว้เลยว่าจะทำอะไรบ้างนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะคิดถึงทุกคนขอบคุณมากๆขอบคุณทุกออเดอร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนขอบคุณมากขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจนะคะก็ ยังไงเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายมั่ว